รถ สิบเอ็ด ในราคาสุดคุ้มต้อง Hyundai Staria Premium สองจุดสอง ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ปอพาทุกท่านมาพบกับรถครอบครัวยอดนิยมอีกตัวหนึ่งเลยนะคะ นั่นคือเจ้า Hyundai Staria คันนี้เป็นตัว สองจุดสอง Premium นะคะ มาพร้อมกับสีดำแบบนี้เลยนะคะ กันชนเป็นสีโกลเด้นแบบนี้เลยนะคะ โกแบบโกเลยค่ะ สวยมาก แล้วก็ระบบไฟหน้านะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ คันนี้เต็มระบบ มีระบบเปิดปิดไฟอัตโนมัติในที่มืดนะคะ คันนี้นะคะเป็นตัว สองจุดสอง Premium ซึ่งเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ตัว สองจุดสอง ลิตรเลยนะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะคะ ความสวยงามของตัวรถไม่ต้องพูดถึงลายแม็กนี่มาแบบนี้เลยค่ะ กระจกข้างนะคะ แล้วก็กล้อง สามร้อยหกสิบ คันนี้มาเต็มระบบเลยนะคะ กล้อง สามร้อยหกสิบ เรามีมาให้เลย ประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองด้านนะคะ พร้อมบันไดขึ้นแบบนี้ทั้งสองด้านเลยค่ะ ออปชั่นเต็ม เบาะภายในเป็นแบบ สิบเอ็ด ที่นั่งสีดำนะคะ เบาะสภาพยังดี เนี้ยบ สวยงามมากนะคะ มาพร้อมกับกระจก panoramic sunroof นะคะ สองตอนนะคะ มีตอนหน้าเป็นบานหนึ่งแล้วก็ของผู้โดยสารนะคะ อีกส่วนหนึ่งเลยนะคะ บานใหญ่เต็มๆแบบนี้นะคะ โอเค แล้วก็ด้านหลังก็เป็นประตูไฟฟ้าเหมือนกันนะคะ เปิดปิดไฟฟ้าเหมือนกันนะคะ แบบนี้นะคะ ไฟด้านหลังไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ กลางคืนนี่สวยมากเลย confirm แล้วก็พูดถึงช่วงล่างนะคะ มีลูกค้าอาจจะถามมาว่าช่วงล่างเขาเป็นแบบไหน ถ้าช่วงล่างด้านหลังเนี่ยเป็นแบบ multi-link นะคะ ช่วงล่างด้านหน้าจะเป็นแบบ MacPherson Strut นะคะ ตัวนี้ก็คือเต็มเลย ในส่วนของคนขับนะคะ เรามาดูในส่วนผู้ขับขี่นะคะ ในส่วนของผู้ขับขี่เนี่ยพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ มีจอแยกนะคะ สองจอสำหรับตัวแสดงผลการขับขี่ด้านหน้านะคะ แล้วก็จอกลางนะคะ อ่า
หากอยากนอนหลับง่ายขึ้น ยังแนะนำให้ลองทานผลไม้
ส่วนในเกียร์นะคะ
ด้วย
ก็จะเป็นเกียร์แบบ
กรดอะมิโนที่สร้างสรรค์
ใช้วิธีการกดปุ่มนะคะ คันนี้ไมล์แค่ สี่หมื่น โลนะคะ ไมล์น้อยๆเลยนะคะ สภาพคือป้ายแดงเลยนะคะ
ของ
โอเค กระจกก็ปรับไฟฟ้าค่ะ ปกติเลย คันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง เลย ไมล์เพียง สี่หมื่น นะคะ ที่ Triple M เนี่ยเราสนนราคาให้ลูกค้าอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ หากใครสนใจหารถครอบครัวไปเที่ยวเตรียมไปสงกรานต์นะคะ พาครอบครัวไปพักผ่อน เจ้าตัวนี้เป็นตัวเลือก ที่ดีอันดับต้นๆเลย หากลูกค้าสนใจนะคะ สามารถเอ่อทักเข้ามานะคะ ในคอนแทคด้านล่างนี้ได้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องของ Triple M ด้วยนะคะ แล้วคราวหน้าเนี่ย เราจะพบกับเจ้าตัวไหนที่น่าสนใจอีก เดี๋ยวปอจะพามาแนะนำในคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ